โรงเรียนตราษตระการคุณ เป็นโรงเรียนที่ตั้งอยู่ในจังหวัดตราด เดิมเป็นโรงเรียนชายล้วนประจำจังหวัดมาก่อน เปลี่ยนรับนักเรียนหญิง และกลายเป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดใหญ่ประเภทสถานศึกษาในปัจจุบัน ก่อตั้งขึ้นเพื่อให้การศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นและตอนปลายให้แก่เยาวชนในจังหวัดและพื้นที่ใกล้เคียง มีชื่อเสียงด้านคุณภาพการสอนที่ค่อนข้างสูง สามารถส่งนักเรียนสอบติดมหาลัยชั้นนำของประเทศได้จำนวนมาก ทั้งมีศิษย์เก่าเป็นดารานักแสดงชื่อดังอย่าง สุภพงษ์ อุดมแก้วกาญจนาอีกด้วย
แล้วหลักสูตรโรงเรียนมีอะไรบ้างครับ
หลักสูตรโรงเรียนของระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ห้องเรียนพิเศษ เอส เอ็ม ที อี ห้องเรียนพิเศษ อี พี และห้องเรียนปกติ หลักสูตรโรงเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ห้องเรียนพิเศษ เอส เอ็ม ที อี และห้องเรียนปกติ
แล้วค่าเทอมโรงเรียนเท่าไหร่ครับ
ค่าเทอมโรงเรียนของระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ห้องเรียนพิเศษ เอส เอ็ม ที อี ประมาณ ห้าพันหกร้อยแปดสิบ บาท ห้องเรียนพิเศษ อี พี ประมาณ สองหมื่นสามร้อยสี่สิบ บาท และห้องเรียนปกติประมาณ สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาท ค่าเทอมโรงเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ห้องเรียนพิเศษ เอส เอ็ม ที อี ประมาณ ห้าพันหกร้อยเจ็ดสิบ บาท และห้องเรียนปกติประมาณ สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาท
ข้อสอบเข้าโรงเรียนนี้ยากไหมครับ
โรงเรียนตราษตระการคุณ ข้อสอบจะมีวิชา คณิตศาสตร์ ภาษาไทย วิทยาศาสตร์ สังคมศึกษา และภาษาอังกฤษ โดยการแข่งขันค่อนข้างสูงเพราะเป็นโรงเรียนประจำจังหวัด โดยในระดับชั้น ม สี่ สายวิทย์คณิตจะสอบเข้าได้ต้องมีพื้นฐานคณิตศาสตร์และวิทย์พอสมควร แนะนำให้น้องๆศึกษาแนวข้อสอบเก่าของโรงเรียนและฝึกทำโจทย์ให้เยอะๆ
มีคอร์สติวสอบเข้าแนะนำไหมครับ
น้องๆคนไหนที่สนใจคอร์สสอบเข้าม หนึ่ง ม สี่ สามารถสอบถามเข้าได้ที่แอปเขียวพิมพ์ at sign chulatutor อย่าลืมใส่ at sign ด้วยนะครับ